นิทานจีนสอนลูกรักตอนเมตตาหรือทารุณ เจ้าครองนครแห่งหนึ่งได้ประกาศจะทำพิธีปล่อยนกพิราบ10,000 ตัวในวันปีใหม่ บรรดาชาวบ้านทั้งในเมือง และตามตำบลเล็กๆนอกเมืองทั้งหลายต่างก็พากันจับนกพิราบมามอบให้ราชสำนักเพื่อแลกกับรางวัล วันหนึ่งเจ้าครองนครเดินเล่นอยู่ในสวน บังเอิญได้ยินคนทำสวนหนุ่มถามคนทำสวนผู้เฒ่าว่า เจ้าเมืองท่านจะปล่อยนกพิราบหมื่นตัวทำไมกัน หรือท่านลุง อ้าว ก็ปล่อยนกเพื่อแสดงความเมตตาเนื่องในวันปีใหม่น่ะ ฟังผู้เฒ่าตอบแล้วคนสวนหนุ่มก็ว่า แต่ข้าว่าจะเป็นการทารุณมากกว่านะ เพราะข้าเห็นชาวเมืองต่างออกล่านกพิราบกันเป็นการใหญ่ ใครจับมาได้หลายตัวก็ได้รางวัลมาก นกพิราบบางตัวจึงถูกจับถูกชิงมาอย่างบอบช้ำ บ้างก็ตาย คนล่านกทำร้ายทั้งนกและทำร้ายทั้งคนกันเองด้วย เจ้าผู้ครองนครได้ฟังเช่นนั้นก็ถึงกับอึ้ง และได้สั่งให้ยกเลิกพิธีปล่อยนกพิราบในที่สุด